ค่ะหลังจากที่แบบลุยงานกันสุดฤทธิ์แล้วนะคะ แคทจะมีเวลาเหลือนิดนึงนะคะ แล้ววันนี้จะไปที่ภูทับเบิก แต่แคทจะเปลี่ยนเส้นทางไป โดยที่ปกตินะคะ แคทจะใช้เส้นทางที่เขาค้อใช่ไหมคะ แต่วันนี้แคทจะเปลี่ยนเส้นทางจาก อะไรนะนครไทยนะคะ ขึ้นผ่านภูหินร่องกล้าไปทางนี้แหละค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะอยู่อยู่โซนนี้ใกล้แถวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามเส้นทางกับแคทได้นะว่าเรามาเส้นทางเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เปลี่ยนเส้นทางกันนะคะ เจอกันที่ภูทับเบิก เข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะ อืม อัตราค่ายานพาหนะ รถจักรยานยนต์ ยี่สิบ รถยนต์ส่วนบุคคล สามสิบ บรรทุกหกล้อ หนึ่งร้อย รถบรรทุกสิบล้อ สองร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็จะมี ค่าธรรมเนียมเข้าไปนะคะ เข้าไปอุทยานใครจะผ่านตรงนี้ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมกันหน่อยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ผ่านอุทยานมาแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้นะคะ มาดูหนทางนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขับง่ายค่ะ ทางไม่ลาดชัน โค้งไม่เยอะนะคะ มาดูบรรยากาศรอบๆ ที่อุทยานภูหินร่องกล้าเนี่ย มีที่เที่ยวเยอะมากๆนะเพื่อน ใครผ่านเข้ามานี่แคทบอกได้เลยว่าคุ้มคุณผ่านเถอะผู้ใหญ่แค่สี่สิบบาทนะคะ วืบมาเลย ทางจะขับสบายง่ายกว่าเหมือน ง่ายกว่าง่ายง่ายกว่าเขาใหญ่นะ เมื่อเทียบกับเขาใหญ่ตรงนี้จะขับง่ายกว่า บรรยากาศก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ตอนนี้มาช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอีกแล้ว เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าถนนเนี่ย ไม่ค่อยจะมีรถสวนนะคะ ขับสบายมากเลยค่ะ แล้วการการขับขี่เนี่ยมันก็ มันดูชิลกว่า ทางไม่ลาดชันนะคะ ขับได้แบบเนิบๆสบายๆ แล้วก็ไม่มีรถรถไม่เยอะนะคะ มันก็เลยง่าย คนที่แบบ คนที่แพ้โค้งแคทคนหนึ่งนะแพ้โค้งคำว่าแพ้โค้งก็คือถ้าแบบรถเลี้ยวเคี้ยวเนี่ยรถเลี้ยวเคี้ยวตลอดเนี่ยแคทก็จะอ้วกแตกนะคะ จริงๆแต่แต่ตรงเนี้ยถ้าเราเลือกเส้นทางตั้งแต่นครไทยมาจะไปภูทับเบิกใช่ไหมคะเส้นทางเนี้ยเหมาะ เราผ่านเข้ามาตรงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ พอเข้ามาปุ๊บเห็นไหมคะทางมันไม่ชันมันก็ขับง่าย ว้าว อ่ะเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าเมื่อกี้ผ่านอุทยานแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ผ่านอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าใช่ไหมคะเราก็ขับมามาจุดนี้แล้วค่ะมาเช็คอินที่นี่กัน นี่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  อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ ร่องกล้าทันเนลแปลว่าอะไรไม่รู้นะคะจะให้ดูบรรยากาศให้ดูให้ดู นี่ แค่กำลังจะบอกทุกคนว่าเห็นไหมคะ เราทำงานอะเราไม่จำเป็นต้องแบบทำงานจะเป็นจะตายแล้วแบบไม่มีเวลาเที่ยวแต่สำหรับแคทนะคะ ทำงานกับเที่ยวนี่คือเรื่องเรื่องเดียวกันตลอดทำไมแคทถึงชอบทำไมแคทถึงชอบทำงานเพราะว่าทุกครั้งของการทำงานแคทมันคือแคทได้เปิดโลกกว้างมันคือแคทได้ relax มันคือแคทได้ผ่อนคลายหลังจากที่เราเต็มที่กับงานใช่ไหมคะเราก็มาชมบรรยากาศแบบนี้เลยเห็นไหมคะ อ้าวไปกันแล้ว เฮ้ย บรรยากาศเพื่อนๆดูดิ โอ้ my god อินจุดที่สองนะคะ ลานหินแตกค่ะเพื่อนๆดูก่อนช่วงนี้ลานหินแตกกำลังก่อสร้างนะคะน่าจะฝั่งข้างหลังกำลังปรับปรุงแล้วก็ก่อสร้างให้นักท่องเที่ยวนะคะได้มาเที่ยวได้มีที่พักผ่อนนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นลานหินแตกค่ะเพื่อน ตรงไปจะเป็นจุดชมวิว sunset ทางโน้นนะคะ sunset view point นะคะจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกแต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนใช่ไหมคะอัปเดตก่อนนะว่าวันนี้วันที่สิบหกนะคะ สิบหกกันยาหกสามนะคะจะได้รู้ว่าวันเวลาที่อัปเดตมันคือเวลาไหนนะคะ เดินลงไปนะคะนี่เลย ให้ดูรอบๆเลยนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกนะคะเพื่อนแต่ตอนนี้มันน่าจะหกโมงเย็นละ มันก็ตกไปแล้วแต่ให้มาดูนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงเผื่อเพื่อนๆนะคะได้มาทางนี้จะได้มีข้อมูลนะคะ นี่นะคะนี่เขาเรียกว่าลานหินแตกนะคะดูข้างบนก็น่าจะเป็นเหมือนที่พักของเจ้าหน้าที่เขานะคะ อ่า อ่า เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือป่าสนนะคะที่ อุทยานสิไม่ใช่อิอุทยานภูหินร่องกล้านะคะ อ่าเดี๋ยวแค่จะพาชมบรรยากาศนะป่าสนป่าสน เว้อสูงไหมคะว้าว ว้าว
แต่ลึกๆแล้วไปมีอันตรายหลาย
อ่าเราชม ชมป่าสนนะคะ ไหนๆเข้ามาอุทยานแล้วนะคะเก็บทุกจุดเลย เพื่อนๆจะได้รู้นะคะว่าเฮ้ยเวลาผ่านมาแล้วต้องเช็คอินจุดไหนบ้างนะคะ นี่วันนี้แคทพามาสำรวจทุกเส้นทางตลอด ตลอดเส้นทางนะคะ นครไทยเข้าภูทับเบิกผ่านภูหินร่องกล้านะคะ อ่า ไปเลยไปเลย
ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
อืม จุดหมายปลายทางภูทับเบิก
จะหกโมงแล้วเนาะอ่าใกล้จะมืดแล้วถ้าพี่จะไปก็ไปได้แค่ผาชูธงเนาะ
อื
ครับ อ่า ตรงนี้ได้ตรงนี้ใกล้ครับ
ม นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่คือ
อ่า ตอนนี้
เราจะไปลานหินปุ่มกันแต่ว่าเรามาค่ำ
อ่า นี่มามามาช้าเกิน
ตรงนี้มันต้องใช้
เดี๋ยวมันจะมืดก่อน
การเดินอืม
ครับ
เนี่ยค่ะดูแต่ละจุดแบบน่าไปมากเลยเพื่อนเนี่ยตอนตรงนี้จุด
ใช่ครับ
จอดรถนะคะ
เราจะรถอยู่นี่อ่าเดินตามลูกศร
ค่ะปึ๊บเส้นทางว้าว
ครับ อ่าตามตามนี่ครับ
สุสานนักรบนะคะ ผาหินกบ
ระยะทาง อ่า
ผาหัวใจหิน
อ่าผานาคารา
ผานาครานาคราชนะคะลานหินปุ่มอยู่ตรงนี
อ่า ลายปุ่ม ครับ
้
เป็นจุดไฮไลท์อีกอันหนึ่ง
โอ้โห จุดไฮไลท์
อ่า แล้วก็
โอ้โหผาแก่งลาด
มาทางนี้ต่อ อ่า จุดผาชูธง
ว้าวแต่ละจุดเนี่ยแบบว่าสุดยอดมากเลยค่ะ
อ่า ใช่ครับ
โอ้ยอันนี้แบบสวย
อ่าผาลากคือแต่
ค่ะแล้วคือ
ตรงนี้เขาไม่ค่อยไปกัน
อืม
มันรกมันเป็นป่าเดี๋ยวตัวท่ามันเยอะ
อ๋อ ค่ะอ๋อ
อืมเราก็เลยไปแค่สองจุด
ได้ความรู้เยอะวันนี้ขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะวันนี้ไหนๆก็ยังไปไม่ถึงแต่
ครับ ครับ อืม
มาเอาข้อมูลก่อนดีกว่านี่แหละค่ะ
ได้ครับ
ไอ้ลานหินปุ่มเห็นไหมคะอุ้ยแคทก็เพิ่งเจอนะเนี่ยเนาะสวยอะน่าไปน่าไปเดี๋ยวรอบหน้านะคะรอบหน้าไม่พลาดแน่นอนเลยรอบนี้พอดีมาทำงานผ่านมามันข้ามก็เลยเอ้ยเรามาดูก่อนผาชูธงแบบอุ้ยคลาสสิกมากเลยอะ
อ๋อ อืมสวยมีมีหมอกด้วย มีทะเลหมอกอ่า
อ๋อมีทะเลหมอกด้วยใช่ไหมคะว้าว
ครับ ถ้ามาเช้าเช้าจะมี
อืม เยี่ยมมากเลย ที่ท่องเที่ยวเยอะเนาะเมืองไทยขอบคุณมากมากนะคะตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะคะก็มาถึงนี่ประมาณทุ่มน่าจะทุ่มกว่าๆนะคะ
ครับ
ดูข้างหลังนะคะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้นะแคทจะพาดูบรรยากาศนะคะตรงภูทับเบิกตอนเช้าว่าบรรยากาศจะมีหมอกไหมคะจะมีทะเลหมอกไหมต้องคอยติดตามพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ทานอาหารเช้าที่นี่แล้วก็พักที่นี่นะคะตรงนี้แบบน่าจะเป็นที่พักแห่งใหม่ที่เพิ่งสร้างได้เดือนกว่าๆนะคะเราพอดีเรามาเจอพอดีเลยแล้วก็เป็นมุมที่แบบว่า น่าพักมาก ดูสิคะใส่ชุดหนาวนี่ไม่ต้องบอกนะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ หนาวอาบน้ำแล้วแบบเฮ้ยสั่นหนาว เดี๋ยวยังไงขอตัวเข้าไปที่พักกันนะพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอบรรยากาศยามเช้านะคะ แล้วก็ว่าเราจะมีอาหารเช้าอะไรบ้างของที่นี่